ทั่วลงแล้วบัดนี้ทั่วลงแล้วมาแต่ใสอีก สวัสดี
เป็นหยังมันก็เป็นจังสี่ย้อนเป็นจังสี่มันจะเป็นจังสาน
สวัสดี สวัสดีสวัสดีครับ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 
มาแล้วมาแล้วครับโอ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดี้ครับ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
สวัสดี เอฟ ซี จอนนี่มือปราบทั่วประเทศไทยที่เคารพครับมือนี้ทั่วลงครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับไหลอินทุ่งนาจอนนี่มือปราบ มือนี้มามาประชุมเตรียมงานอ่าคาเทือมีโอกาสร้อยล้านวิวนะครับสีเดชเอาสาวน้อยเต็มวงมาทงหน้านะครับเด้อ พูดนะพูดพูดนี่กับเออผู้ใดนอนนี่
ผู้ใดผู้ใดเนี่ยผู้ใดผู้ใด
มาได้ใส่อีกนี่
ไปจังไหนมาจังหยังบัดเนี่ย
ทีมเฮาตัวไหนไหนมายังยัง
มาเทียมเฮาแต่ว่าไปจังไหนเงี้ยของเพิ่น
เออ
เออ
นั่น
เออเออเดี๋ยวไอ้ผู้อื่นถือให้
ครับต้องขอบคุณบอสโจครับต้องขอบคุณบอสโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ที่เดินทางพาทีมงานนะครับเกือบ สองร้อย สามร้อย ชีวิตแวะมาทุ่งนาจอนนี่นะฮะตอนนี้
ครับผมมาทั้งคนมาทั้งกระเทย
ครับ สวัสดีครับยายแหลมครับ
ยาย
ได้จืนได้จืน
เอาคนคนมาขอยายแหลมบ่
อ๋อยายยงโอ้ดียายยง
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
เออขออนุญาตทักทายยายจืนยังเป็นทางการครับเดี๋ยวขออนุญาตบอกความในใจหน่อยหนึ่งนะครับเด้อ
จ้า จ้าจ้า
พี่น้องที่กำลังรับชมคลิปผมตอนนี้ทั่วประเทศไทยและที่หากินอยู่ต่างประเทศทุกๆท่านด้วยความเคารพครับ ยายจืนครับ เป็นศิลปินตลกที่อยู่ในดวงใจผมอีกหนึ่งท่านนะครับนะผมนี่ติดตามสมัยตั้งแต่
ค่ะ
อ่าแต่ยายจืนยังไม่ทันเกิด
เอ้า โอ้ยอย่าว่าสันมาสิตั้งแต่ยังไม่ทันได้เป็นตลก
แต่แล้ว ผมติดตามเพื่อนตั้งแต่เราเป็นตลกผมมักมุกหนึ่งของยาย
ว่า
มุกอะไรนะแต่งสุดเป็นพยาบาลนะนะสมัยนั้นสิบกว่าปีในคลิป
มุกไหน อ่า นี่ว่า
เออคลิปนั้นสิบกว่าปีเลยเนาะ
โอ้เกือบยี่สิบวันนี้
เนาะที่
เล่นเล่นตัวนั้นก่อน
แม่นบ่
เล่นตัวนั้นก่อนจะมาเป็นย่าย
ยังเป็นยายเนาะ
จะเป็นย่ายแล้วก็มาเป็นอีจื่นอีก
อีอี
แต่ว่าบ่ทิม
ปกติ
บ่ทิมอีลอยบ่ทิม
ว่าอีสิบ่อีไรเนาะมากหลายเป็นพยาบาลเพิ่นไปตรวจตรวจขั้นนะคลิปนั้นยังเป็นคลิปในตำนานเลย
จ้า
มันสมัยนั้นยุคนั้นจะเป็นยุคซีดีหน่อยเนาะ
จ้าคือช่วงนี้เดี๋ยวนี้ก็เอามุกในตำนานมาขึ้นวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้ว
เนียนวะ
สามสี่มือแล้วดิ
โอ้
เล่นอยู่เนี่ย
โอ้สุดยอด
แต่ว่าจะอีกอาทิตย์หนึ่งก็จะได้เปลี่ยนมุกมาอีกเขาขอมาหลายเดี๋ยวนี้ไม่ขึ้นเดี๋ยวเนี่ย
เดี๋ยว เออ ไม่เกิน <laughs> เดี๋ยวไม่เกินดีกว่า
จ้า
เอ้า
ว้าย หวัดดีแม่ยายแหลม
ยายยงเอ้ยเอ้ย
แม่ยงบ่หวัดดีแม่ยายยง
เอ้ย โอ้
เขาเสียงยังเขาเสียงยัง เขาเสียงไป
นี่คือศิลปินตลกในตำนานนะครับยายแหลมยายจืดนะครับเนาะตอนนี้เพิ่นมาร่วมงานกันกับทีมงานบอสโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงเบิ่งครับตอนซ่อนบอสโจนะครับบอสโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่น
หัวก็หูเมือหัวก็หูเมีย
มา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 เบิ่งหน่อยครับมาเบิ่งบรรยากาศข้าวหนึ่ง
มื้อนี้ อันนี้อันนี้เป็นเป็นเป็นพิเศษพิเศษนะนี่
เออ
พิเศษพิเศษ
สุดยอดเลยสุดยอด
บ่อันนี้ อันนี้ค่ากาแฟซื้อ
โอ้
อันนี้เป็นคูปองไหม
เอ
เป็นคูปอง
อ สุดยอดเลย
คือแจกค่ากาแฟหรือเขาจานหนึ่ง
โอ
ครับเอาจับคู่จับคู่จับคู่คู่
้สุดยอดเลยสุดยอดเลย
ผู้ใดผู้ใดบ่ลุกมือบ่ได้
คู่
เออ
เออ
จะไม่คู่
ฮะ
เดี๋ยวมีครู
ว่าเสียวสุดท้ายจะมีใบร้อยอ๋อใบสองใบห้าร้อย
อ่า
เสียใจไม่ได้สิเหมือนก่อน
ใบฮะ
ครับครับ
ไม่ได้สิเหมือนก่อน
ผู้ใดว่าตื่นกับลูกกันขึ้นมาบางคนกันโอ้มาสวด
โอ้ตายนะฮะ
โอ้มาทานมาทาน
แจ้งมาขึ้น
แค่ที่ว่าเสียวสุดท้ายหมู่บ่แม่นตัวสั่น
เออ
อ่าไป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 อ่าไปไป้
โอ แน่นอนดีเด้
อ่าเอาเรียกกันมาเรียกกันมาลูกคุยกันไป
สุดยอดเลยครับนี่ความอบอุ่นของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะ
ไปไปไป
จ้ะอัน
ครับ ความอบอุ่น
เพิ่นว่าพ่อจะมาฮอดแล้วจะมีการต้อนรับขับสู่
อืม อืม
การต้อนรับขับสู่นี่อันแรกก็คือน้ำ
อ่าอ่า
เออแต่ว่ามาแล้วบ่ทันกินน้ำให้จังสิได้กินน้ำ
<laughs> ผมกับเพิ่งฟื้นนี่กัน
อยากกินน้ำเย็นๆจักบาทเนี่ยเออขอจักเย็นๆเชิญจ้ะ
ได้ได้ได้ น้ำ
อันนั้นโอ้ย ฮะ ไหน
มามาใกล้ๆเย็นเย็น
เอาเลยกินเขาเขาจะได้เขามาตั้งใดน้ำจะได้
ไอ้น้ำเย็นๆครับ <laughs> ผมกับเพิ่งตื่นนี่กัน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เบิดจังได
ว่าย่างอยู่ติ
เบิดจังใดเลยนี่
โอ้ย่างอยู่ติ
ว้า
ยังสิทันได้ต่อแถวอยู่นี่
ทีมงานทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็น
ได้แล้วนี่ เบิดแล้ว เอาเบิดแล้วไปเบิดไปเหลือผู้ใด
สวัสดีครับ
ขอถ่ายรูปเนี่ย
คนไหนรับรับคูปองแล้วไปฝั่งนู้นเลยครับ
ครับ
จ้า
ฝั่งนู้นเลยอาหารกับกาแฟอยู่ฝั่งนู้น
จ้าจ้า ค่ะค่ะค่ะ
อ่าไปเจอกับคุณโชเฟอร์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งก่อนให้เท่าไหร่
เจโฮม
เอาไปยังไงคือว่ายิ้มแล้ว
เออ เอาไป
โอ้ได้หลายก็โอ้ยใบเดียว
กับบัวกับเบียร์
ถามมาว่ามันเป็นสองสามใบสี่ใบห้าใบน้องนับแล้วก็มีใบเดียวคือเก่า
ปองเย่เอาไปแล้ว
อาจารย์ยังเหมือนเดิมยังเหมือนเดิม
คือเก่าพี่น้องยังคือเก่า
ได้ไปได้ไปนี่หัวได้ไปเอาไปเอา
เออ เดี๋ยวมาสัมผัสสัมผัสยายจื้นเนี่ยมาที่นี่เอออยากอยากคุยเปิดใจเปิดอก
อันเดี๋ยวผมปิดปิดออกจะเข้าเนาะ
อ่า
จ้ะ มา อ่ะเอาไว้สำนีก่อนพี่น้องมีโอกาสเดี๋ยวเขาจังเบิ่งคลิปต่อไปจากอ่าช่องยายจื้นระเบิดอภิเชลอ่าสิไปหาทอแม่ก่อนเราบานี้ยายจื้น
เดี๋ยวสัมผัสแล้วก่อนข้าวหนึ่งเออ
อภิเชล
อ้าว
จัง พบกันอีกในช่องต่อไปขอบคุณสวัสดีจ้า
ไปเข้าไปกินกาแฟกินข้าว เอาไป โอ้สุดยอดครับนี่คือ
สวัสดีครับสุดยอดเลยสุดยอดเลยสุดยอดเลย
พี่ไงนะครับ เอามาใครยังไม่ได้มาลูกมา
เมื่อนี้มา ญาติมาทวงสัญญาร้อยซับนี่ครับ
ครับ
แม่
มาเมื่อนี้ญาติลืม
ลูกสองเลยแม่
เพราะว่าคือเคยบอกกับไอ้ว่าถ้าทีมงานสนายแพงเล่น
ว่าเสี่ยวสามเขาบอก
อ่า
อยู่แถวนี้
อ่า
จะต้องนำคาราวานมา
สุดยอดเลย
มากินกาแฟมาอุดหนุนแล้วก็ยูทูบเบอร์สามสิบช่องสี่สิบช่องครับนะครับเตรียมกล้องลุยแล้วเมื่อนี้ต้องโลกโซเชียลต้องเออ
สุดยอดเลย อ่า
ช่องของผมไล่สดอยู่ตอนนี้สามร้อยกว่าท่าน
เออ
เออเอาไปไปไปไล่ๆช่องกันไป
สุดยอดเลยครับสุดยอด
เดี๋ยวผมมัน
พี่น้องถามอยู่นี่ว่าสวนเฮานี่
อีแม่คือกันแม่แม่คือ กันอายุวันนะสุขาภระ
อยู่บ้านหยังจากใสไปใส
ยาเจ็บ
อ๋ออยู่ทุ่งนาจอนนี่นะครับมือปราบอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบล
มีอันตราย
นะครับเส้นพิบูลอำเภอศรีเมืองใหม่นะครับมาถึงอำเภอพิบูลข้ามสะพานแม่น้ำมูลมุ่งหน้าทางศรีเมืองใหม่เพียงหกกิโลเมตรอยู่ติดถนนใหญ่เลยครับ
ก็ต้องเลี้ยวใส่เลย
ตลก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 
อ่าครับครับผม
ผมเอาบอกกันเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
เอาโม่ตลกแล้วก็โม่หัวหัวแม่
มาเยี่ยมมายามเดินเลาะไป
หัวเลยแม่หัวแม่หัว นั่น
อ่าเชิญทางทีมงานสาวหน่อยทางร้านกาแฟเลยเด้อ
จ้า
อ่ามาเด้อไอ้จืนมานั่งคุยกับผมจะเข้ากันเลยนะ
จ้าเดี๋ยวผม ขออนุญาตเด้อ
อ่า
บอสเดี๋ยวผมคุย
ได้ได้ได้
อ่า
จ้าจ้าครับ
ได้เงื่อนไป
เบิดเบิดเบิดบ่
มีอะไรสุดยอดคือพี่ใหญ่ใจถึงใจ
มาสิเอาดูเนี่ย
เออ
เออ
เดี๋ยวจะลวกอ่า
จัดไป
ถาม
พิเศษ
ถามเรื่องเอ่อเส้นทางตลกนะ
ครับครับครับ
อ่า
<coughs> เอาข้างในดีบ่
ขั้นใดได้ทางขั้นใดนี่ละเออ
เอา มองนี่ละมา
ทางขั้นใดเฮา
มียังถามกันอยู่ในอกในใจมีอันใดที่ของใจถามมาเนี่ย
เออ สวัสดีครับทุกท่านนะครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ตอนนี้ผมนั่งอยู่กับยายจืนนะครับนะศิลปินในตำนานนะครับของหลายๆท่านชาวอีสานอาจจะติดตามและเคยเห็นผลงานพี่แกผ่านทางบนเวที
ครับ
มามากมายเสียงหัวเราะมากมาย
จ้า
ขออนุญาตครับยายจืนเป็นคนจังหวัดไหนครับ
ยายจืนเป็นคนจังหวัดอุดรธานี
อำเภอ
อำเภอหนองวัวซอ
อำเภอหนองวัวซอเส้นทางของการเข้าสู่วงการตลกเริ่มต้นยังไง
ครับ เริ่มต้นนี่
ไปเป็นตลกเลยบ่
บ่
เป็น
มาเป็นคนว้อยดิ
ของ
เป็นคนว้อยนี่คือหมายว่าคนเก็บเวที
คอนวอย อ่า
ทำทุกอย่างรายได้วันละเจ็ดสิบบาท
ในยุคนั้น
ในยุคนั้นคือแรงงานขั้นต่ำ
วันละเจ็ดสิบบาทเริ่มต้นกับคอนวอยของแม่นกเลยบ่
ของ วัน ของแม่นก
อ๋อเริ่มไต่เต้าจากคอนวอย
สาเหตุก็ที่ได้ไปนี่คือ
อ่าอ่า
หน้าเราเป็นหมอลำอยู่คณะนั้น
อ๋อหน้าเป็นหมอลำอยู่ขณะนั้น
เราเลยเห็นแววบักอันนี้มันเป็นคนเห็นให้หมูหัวเราะ
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
บักอันนี้เห็นให้หมูมวน
อ่า
บ่ว่าสิ
ยกของเออ
หมูในโรงเรียน
อ่าหมูในโรงเรียน
หมูอยู่น้ำบ้านน้ำซอง
อ่า
เออแต่ว่าบัดนี้บ่มีโอกาสได้ไป
อ่า
เออหน้าก็เลยมีโอกาสได้ไปแต่ก่อนหน้าก็ล่ำอีกอยู่คณะนึงนี่
อ่า
เพิ่นก็หันเฮคือหมอลำนี่สิไปดึงถอดกันนะ
อ่า
บัดนี้มีโอกาสปะใครก็อยู่บ้านซื่อๆไปไปน้ำหน้าว่าซั่น
อ่า อ่าไป
พอจะไปฮอดปั๊บ เฮ็ดเวที อยู่สองปี
อืม
ก็คือว่าล่ะพอจะเข้ามามันลืมแกนหมู
อืม
ออกไล่เด้
บอกไล่เออ
เออหมู เฮ็ดแนว
เอาใช่ขันภาษาบ้านเอาเอิ้นว่ามึน
มึน เฮ็ดตาบอดให้หมูหัว
เออ
เฮ็ดคนใบให้คนเอ้ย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  แล้วก็สอนอันนั้นอันนี้ให้หมูหัวในวง
อ่าอ่า
แม่ยายนกก็เลย
อ่า
เล็งเห็นว่าเออคนคนนี้
อ่า
มีแวว
อ่า อ่า
เอ้า ขึ้นขึ้นเวทีซั่นมันบ่ได้ซ้อมกันมันสิขึ้นได้บ่ซั่น
อืม อืม
แม่ยุ่งก็ว่าขึ้นรถว่าซั่นแต่งตัวแล้วบ่กล้าขึ้น
อืม
จนเขา เอิ้นว่าบักกล้านอกเตา
อ่ากล้านอกเตาบ่กล้าขึ้นเวที
คำ บ่กล้าเฮ็ดให้หมู่หัวได้แต่ว่า
อ่า
บนเวทีน่ะถ้ามึงเก่ง เสียงอีสานดังแล้ว
อ่า
คำนี้แหละ
อ่าอ่า
ถ้าถ้ามึงถ้าถ้าบนเวทีเหมือนมึง คือกันกับมึงเห็นอย่างหมูหัวอยู่หลังห้านนี่
อืม
เสียงอีสานดังมึงก็สิมีชื่อ
อืม
บ่ฮู้คำว่าชื่อเสียงกับคำว่าดัง
อืม
เป็นคนมักมวนเฮ็ดอันนั้นนี่ให้หมู่หัว
อืม
บาดนี้หลังจากนั้นเอ้า จังไหนจังใส่คำว่าบักกล้านอกเต่า
อืม
อ้าว โดยที่ความสามารถเขามีเขากล้าเฮ็ด
อืม
ถือกับสุบประมาท
อืม
บ่ได้ บ่ต้องให้คนประมาทในชีวิตนี้
อ่า อืม
มือรุ่นมาแต่งตัวแล้วบ่ต้องบอก
อืม อืม
ขึ้นเลย
น่าขึ้นเลย
ขึ้นเวทีเลย
<laughs>
มาโดยที่บ่บ่ได้บอกเลย
อ่า
คนนี้หัว ร่วมไปแล้ว
เออ
ว่านี่พอตะเล่นแล้วยังมื้อเช้าเขาจะมาถามใส่ละผู้เป็นร้อยมือขึ้นนี่ปะนะ
อ่า <laughs>
ผู้เป็นร้อยมือขึ้นอยู่ไหนอันเพิ่นกินจังไหนเพิ่นเฮ็ด ผู้ใดเบิ่งดูแลเพิ่นไปอาบน้ำให้เพิ่น
อ่า
มันลอยเลยลอยออกไปหน้าห้านน่ะ
อ่า อ่า
โอ้ยเล่นกับคน
ในยุคนั้นอาจารย์จื่นนี่กับอาจารย์ปอยฝ่ายไผขึ้นเวทีก่อนกัน
ผมขึ้นก่อน
ขึ้นก่อนก่อนก่อนจะอาจารย์ปอยฝ่ายมาเห็นบ่ครับ
ว่า แม่นปล่อยฝ่ายเป็นนักเทศ
เป็นนักเทศน์บ่
เพิ่นอยากเป็นหมอลำ
อ๋อเป็นนักเทศน์
ให้ให้อาจารย์สำเนียงพาไปสมัคร
อ๋อเพิ่นมาที่หลังอาจารย์บ่
มาที่หลังผมอยู่สามสี่ปี
อ๋อ
ผมผมผมมาก่อนนั่นเรียน ผมก็เรียนอีลอยแน่ตีท่อมบ้าแน่ตบฉาบตบชิงอยู่น้ำหนักของตีผมเป็นคนมักมวน
อ่า
อ่าบัดนี้หลังจากนั้นก็บทฝ่ายจังมาที่หลัง
เอาไปฝ่ายมาทีหลังจังมาเข่าขากันบักคักเลยเนาะ
จ้ะ มาเข้าขาอยู่ในอ่าตลก คือหมอลำเลียงวงเวียนชีวิตพ่อใหญ่แหลมเป็นผู้แต่งเด้
อ่าอ่า
แล้วบัดนี้ดึงหาผู้ได้สิเล่นใส่กัน
อ่า
ในเรื่องของมันคือปล่อยฝ้ายมาอะไรพอนี่คือปล่อยฝ้ายนี่เพิ่นเอาอันพออันส่งไปเรียน
อ่า
แล้วมีหมูกระเทย
อืม
มือนั่นบุญบังไฟก็เลยเดินหมูมา
อ่า
อ้ายก็มาตีมาขา
อ่า
พ่อก็มามักส่งให้ไปเรียนไปยังคือเป็นกระเทยนะ
อ่า
อ่าก็เลยเกิดความแบบว่าเรื่องเล่าวของมันคือเป็นเนื้อเรื่องของกระเทย
อ่าโอ้
วงเวียนชีวิตฉัน มันสิโค้งโง่
โอ้แต่ในยุคนั้นนะครับต้องต้องบอกได้เลยนะครับว่าเสียงหัวเราะแทบจะทั่วแผ่นดินอีสานเลยนะครับกับวงเสียงอีสานในยุคนั้น
จ้ะ จ้ะ
นะครับที่ยายจื้นนะครับยายแหลมอาจารย์ปอยฝ่ายยายยุ่งพอชาลี่ต่างๆนะฮะนั่นก็ถือว่าเป็น
จ้ะ
ตำนานศิลปินตลกของอีสานที่ยังมีลมหายใจวันนี้นะครับยายจื้นปัจจุบันมาร่วมงานกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง
จ้ะ แมน
นะครับ
มาได้เดือนนึงแล้วล่ะ
โอ้
มาได้เดือนนึงแล้ว
มวนคือเก่านะไอ้เนาะ
จ้ะ
สุดยอดคือเก่า มือขึ้นนี่เล่นกันอยู่ไสก็ครับมือขึ้น
มือคืนนี่เล่นอยู่ทั้งอำเภอตาลสุมบ้านน้องเป็ด
ตาลสุม บ้านน้องเป็ดอ๋อ
อ่า จังได้แวะมาหาไอ้เจ้านี่มือปราบ
อ๋อ โอ้ต้องขอบคุณอาจารย์หลายๆนะครับผมติดตามเพิ่นตั้งแต่ผมเป็นเรียนมัธยมนะครับ
จ้ะ
<laughs> เจ้าก็เฮ็ดเดี๋ยวไอ้นะผมมักมุกนะผมยังจำได้เลยแต่มันมันเป็นมุกของยายยายยายอาจารย์ปอยฝ่ายว่าครับที่ว่า
มุกเด็ มุกได้มุกได้
ที่ว่างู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 บ่แม่นงูการบังคุ้งยังกันนะวางไงกันนะ
ตัวคนตาบอด
เออตัวก็จะบอด
แม่แม่งูงูแต่อุ้ยเฉพาะมันรวยหลาย
เออ เดี๋ยวนะ แล้วจากไหนต่อกันนะ
แม่งูตายหรอกเฮ้ย จะจะยังก่อน
เออ
แม่ งูตายกันเฉพาะอันตายจนแห้งยังไปเหยียบเนาะเออโอ้ยเฉพาะอัน
มันเลยเออ
มันมันเป็นรังขอบรถเลยนะเออบัดนี้แม่บ่แม่นงูตัวกันบ่หง
เออ
มันก็เล่นโดนเนาะพี่น้อง
เออ
สิว่าจังไหนมันก็จำบ่ได้
ตอนนี้อ่ะฝากช่องเจ้าของน้ำอ่าอ่า
ฝากช่อง
ฝากครับ เอฟ ซี จอนนี่มือปราบอาจารย์จื่นเพิ่นมีช่อง YouTube เป็นของเจ้าของอ่ะชื่อช่อง
ยายจื้นลำเพลิน Official
อ่าฝากไปกดติดตามคนนี้ด้วยครับเด้อ
ไลค์กดแชร์กดติดตาม
อ่าถ้าเบิ้งพี่น้องผมที่ติดตามคลิปนี้สิเขาไปกดติดตามช่องอีกบักหลายเลย
แล้วก็อย่าลืมเด้อขั้นสิเบิ้งช่อง YouTube
อืม
ให้ยาขามยาขามโฆษณา
อ่าเป็นมวยเป็นมวย
กำลังดิ
เออ
กำลังนอกกำลังสินอกดิเออกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เออ
กดกระดิ่งแล้วอย่าลืมเบิ้งยาขามโฆษณานั่นล่ะให้พี่น้องอย่าลืมเด้อเบิ้งให้มันที่มีคลิปเรื่อยๆหาลังเกียลงทองลงทาหาลังเกียต่ำมาหุ้งเห็นเห็นแล้วอยู่ในกินเลือด
ตอนนี้คน subscribe จะติดตามหลายมันเนี่ย
คนติดตามอยู่สองหมื่นกว่าแล้วพี่น้องอยากได้อีกอยากได้หลายกว่านั้น
อยากได้หลายกว่านั้น
เอออย่าโลภมากเพื่อนว่าแต่ว่าอย่าจืดโลภมากสาธุขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆทางช่องยายจื้นลำเพลิน Official เด้อพี่น้องเด้อติดตามให้แน่ซ้ำตายเกินไหมเด้
แม่นบอกครับ
ตอนนั้นเนาะ
อ่า
โควิดมา
อ่า
เงินในบัญชีกระเบิด
อ่า
บาทนี้ไปเหตุการณ์เหตุงานรับเชิญเขาก็ยกเลิก
อ่า
เหตุจังไหนเนาะนั่งคำข้างอยู่
อ่า
บอดนี่บอกว่า
อ่า
เจ้ามานี่คนสิพาเจ้าหาเงินไปหาใส่
อ่า อ่า
บอดไผบอดคือหนุ่มโจ
อ่า
ยุมานิน
อ่า
เพิ่นเป็นผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อ่าผู้บังคันผู้บังคันนั่นแหละ
นั่นแหละแล้วบัดนี้เวทีก็บ่ได้เดินสาย
อ่า
เฮ็ดจังได๋งานก็มี
อืม
สิพาเจ้าหาเงิน
อืม
หาจังได๋ซะดอกมันบ่ได้ไปหาคือปูคือป่าบ่ได้ไปขุด
อืม
คือจังที่ปมบัดนี้มาโทษกันเอิ้นมาเฮ็ดแมวล่าแหม
อืม อ่า
เออมาเฮ็ดแมวล่าเพราะแต่เฮ็ดแมวล่าผู้นั้นก็ว่าเออสนับสนุนยายจืนมา
อ่า
ห้าร้อย
อ่า
พันหนึ่ง
อ่า
เป็นจังซี่ติ
เออ
งงเด้งงกับชีวิต
อ่า
พอจะมาปั๊บหลังจากนั้นเป็นอ่าแมวล่าเพชรตัดเพชร
อ่า อ่า
ออนไลน์ทั่ว
อ่า
ตั้งผูกแขนโอ้
โอ้ยตอนสอนนะอาจารย์
เรียกว่าสัตว์มาสีขอเนี่ยคนหนักแข็ง
พื้นฐานของชีวิตนี่เป็นคนบางมวลป่ะครับ
เป็นคน
ตัวตนตัวตนที่แท้จริงนี่
ตัวตนที่แท้จริงเป็นคนบางมวล
เป็นคนบางมวล
เออไม่นอนอยู่ซื่อๆกับลูกขึ้นมาฟอนโอ้ยเป็นชีวิตบุดี
เออ
ต้องเห็นให้ต้องเห็นให้หัว
ไว้
นี่แหละเป็นเบาหวานเป็นไทรอยด์
อ่า
เออแล้วก็เป็นซับจางน้ำ
อ่า
ซิงมูนี่
คุณแม่ผมเรายืนหัวอยู่
ซิงมูเนี่ยคันเนี่ย ขั้นเบาขั้นเบาหวานเออแล้วก็ไทรอยด์ดิคันเฮาเอาใจใส่มัน
อืม
ซ้ำกันก็ปลูกต้นไม้
อืม
ปลูกต้นไม้กันเฮาใส่ปุ๋ยพรวนดินหดน้ำอยู่บ่เซางอกงามเด้
อ่า
พวกมือซ้ำกันเด้
แมนแมนแมน
อ่าไม่ต้องสนใจแล้วแต่เธอ
อืม อืม
จะเป็นจะเป็นโลดไปจะเป็นเป็นโลดเขาเศร้าแล้ว บ่ต้องใส่ใจตายแล้วเดี๋ยวนี้บ่ว่านะ
มุกกระเทยมุกกระเทยนี่ยังเป็นอมตะของยายเนาะ
คือเก่า
จักเนี่ยจักหน่อยเนี่ยนะ
อะไรคะ
อ่าครับอ่าสุดท้ายนี้นะครับคลิปนี้นะครับต้องกราบขอบคุณอาจารย์จื่นนะครับเนาะอ่าที่ให้เกียรติมาเยี่ยมยามทงหน้าพร้อมกับคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงของบอสโจทั้งคณะนะครับ
จ้า ขอบคุณค่ะ จ้า จ้า
อ่าที่เดินทางมาเที่ยวชมกับฝาก เอฟ ซี ผมนะครับรอยยิ้มเสียงหัวเราะของอาจารย์เพิ่นฝากไปกดติดตามช่องเพิ่นด้วยนะครับเด้อ
จ้า ยายจื้นลำเพลิน Official เด้อ
อ่านะครับไปเดี๋ยวยายเฮายางไปไปทางร้านกาแฟ
จ้า
นะอ่ากล้องยางน้ำมาเด้อ
คือคือคือว่าอยู่
อ่า
อ่ะท่านไหนกาแฟ
คุณท่านคุณอาจารย์มาพี่มามามาพี่
ผู้ ผู้อยู่ตัวพาไปแม่อันนี้เสียผู้มาหาจะได้สิพาไปซื้อหูจริงที่ร้านกาแฟอยู่ไส เสียงแตกแซวๆว่าแม่นอันนกเอี้ยงเขาห้างบาดเนี่ย จังหยังเป็นหยังมวนกุ๊บเอา
พี่พี่อาจารย์อาจารย์มาทางพี่
อันยังก่อนนี่
งัวงัวแคะงัวแคะ
งัวยังก่อน
งัวแคะ
เพิ่นเพิ่นขายอันขนมโคกบ่ ฮะงัวจะได้ขายขนมโคกบ่ ฮะ
หลานนอน
งัวตัวนี้เพิ่นขายขนมโคกบ่
แมนแมนงัวแคะเลยแคะ
โอ้โอ้แบบแต่
อ่าเดี๋ยวเรามาปิดคลิปกันอยู่หนาแล่นมาก
จ้า
อืม หาครับสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ครับขอบคุณหลายๆนะครับเด้อกับนี่แหละครับคือศิลปินตลก แห่งยุคของภาคอีสานบ้านเฮายายจื้นนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ตะกอน ตะกอนเป็นยายจื้น ดอทคอม
อ่า
บาดนี้มาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วเปลี่ยนชื่อ
เปลี่ยนเป็น
ยายจื้นเพชรบ้านแพง
ยายจื้นเพชรบ้านแพงนะครับเนาะ
ติดตามช่องยายจื้นลำเพลิน Official แล้วก็ติดตามช่อง อ่าของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนำ
อืม
แล้วก็มี มี เอฟ ซี
อืม
แล้วก็มีอ่ายายจื้น อ่าเขาเรียกว่าอย่างก็ ช่อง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 
อ่า
อ่านั่นแหละพี่น้องที่
อ่า
ที่ตามไปแต่ว่าฝากให้เด้อเดี๋ยวนี้เอฟแอดมินเพิ่นว่าสิหาเงินใช้แขว
อ่า อ่า
เพิ่นเลยเฮ็ดเสือออกมา
อ่า
ให้พี่น้องสนับสนุนเนี่ยตัวละสองร้อยยี่สิบบาท
อ่า
ค่าส่งเรียบร้อย
อ่า
แอดเข้าไปทั้งแอดมิน
อ่า
ส่งไปไหนอย่าลืมเอาที่อยู่กับเบอร์โทรให้ความเด้อพี่น้องเด้อ
อ่านี่ครับเป็นกำลังใจให้
เพราะว่า รอยยิ้มที่ได้งามก็เก่านะ
<laughs> ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อสุดท้ายนี้คลิปนี้ครับขอทุกท่านที่รับชมคลิปนี้พบแต่ความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยตลอดไปจากใจจอห์นนี่มือปราบและอาจารย์จื่นครับสวัสดีครับ
ครับ
จวดอีลีจวดอีลี